มนต์เสน่ห์ประเพณีไทย ความงดงามราตรึงใจ ดำรงไว้ความภูมิใจสุดพันนา อัศจรรย์สมคุณค่าเป็นไทย และยาวไกลเพื่อทุกดวงใจ บนพื้นแผ่นดินไทย ในพื้นแผ่นดินทอง
ให้โลกรู้ว่าเมืองไทยมีดี สุราเป็นเหตุให้พิการได้
สะดวกซื้อสนุกช็อปที่ช็อปมาเนีย คอมโปรเครื่องดูดฝุ่นไร้สาย ทันสมัยมินิมอล สีขาวตัดทอง ตัวเครื่องผลิตจากพลาสติก PP อย่างดี มาพร้อมพลังดูด 15,000 PA ทำความสะอาดบ้านได้ทุกซอกทุกมุม ทั้งใต้โต๊ะ ใต้เตียง ใต้ตู้ มีหัวให้เปลี่ยนถึง 3 หัว สามารถดูดได้ทุกซอกทุกมุม ขนาดกระทัดรัด จัดเก็บง่าย สะดวก ซื้อครั้งเดียวเลือกให้คุ้มกับช็อปมาเนีย
คอมโปรเครื่องดูดฝุ่นไร้สายทำความสะอาดได้ทุกที่ทุกเวลาครับ
เครื่องดูดฝุ่นไร้สายที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของคุณแม่บ้านที่ต้องการเครื่องมือที่ใช้งานได้ง่าย ประสิทธิภาพดี และช่วยให้การทำความสะอาดเป็นเรื่องสนุกค่ะ
แค่กดปุ่มเดียวครับก็สามารถทำความสะอาดได้แบบครบครันนะครับด้วยหัวแปรงที่ทำความสะอาดได้ถึง 3 หัวทำความสะอาดได้ทุกซอกทุกมุมนะครับครอบคลุมพื้นที่ในบ้านและในรถ โปรโมชั่นวันนี้ครับกับคอมโปรเครื่องดูดฝุ่นไร้สายนะครับวันนี้ซื้อ 1 แถม 1 ครับเน้นย้ำว่าซื้อ 1 แถม 1 ในราคา 1,190 บาทเท่านั้น เฉลี่ยตกชิ้นละ 595 บาทเท่านั้นครับรีบโทรก่อนสินค้าจะหมดนะครับที่ 02 114 3330 หรือ add ไลน์เข้ามาที่ @shopmania สินค้าดีมีคุณภาพการันตีส่งตรงถึงหน้าบ้านโดย MCOT ระยะเวลาโปรโมชั่นตั้งแต่ 1 มกราคม 2568 ถึง 31 ธันวาคม 2568 ครับ
เบรกนี้มาดูเรื่องพระกันหน่อยนะครับคุณอรวรรณถ้าเกิดว่าเราเจอพระนอกรีต
ค่ะ
แจ้งที่ไหนได้เรามีช่องทางการแจ้งไหม
ก็แจ้งไปที่สำนักพุทธเขาจะมีสายด่วนอยู่คือโทรสายด่วนได้นะคะอืม
ใช่ไหม นี่แหละนะต้องแจ้งนะครับคุณผู้ชมที่อ่างทองเนี่ยนะฮะชาวบ้านก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตาเป็นถึงรักษาการเจ้าอาวาสนะครับแต่มีคลิปหลุดออกมาโอ้โหว่าท่านเนี่ยนะฮะกำลัง
ค่ะ
ระเริงรักเลยว่าอย่างนั้นนะในคลิปอะ
เหรอ
เต็มๆเลยครับคุณอรวรรณแต่เดี๋ยวเราอาจจะต้องขออนุญาตเบลอนะครับ
อุ๊ย
แต่กำลังกระดึบเลยอ่ะ
อุ๊ย
กระดึบเลยกับพระด้วยกับพระกับแบบ
เหรอ ภาพที่เบลออยู่นี่ใช่ไหม
ผู้ชายด้วยนะ
ก็มองไม่รู้เลยว่าเป็นอะไร
ผู้ชายกับผู้ชาย
ค่ะ
นะครับก็นี่แหละฮะมีข้อความบอกจัดการกับรักษาการเจ้าอาวาสหน่อยเนี่ยนะอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดอ่างทองนะฮะมั่วกามกับพระน้อยใหญ่ไปทั่ว
อุ๊ย
จะอยู่กับพระอีกรูปหนึ่งที่วัดเนี่ยนะฮะเป็นญาติกันจะไม่รับพระรูปอื่นเลยเข้ามาอยู่ตั้
ค่ะ อืม
งสุ่มแล้วก็เนี่ยนะฮะรับบริจาคแล้วก็ดูแลเงินวัดกันอยู่2คน นะครับ
เหรอ
จากการตรวจสอบนะครับทีมข่าวไปที่วัดในตำบลตลาดกรวดอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะครับ
ค่ะ
ไปที่วัดเนี่ยนะฮะโอ้โหวัดใหญ่โตแต่เจอพระเหลืออยู่รูปเดียวนะฮะ
อืม
ท่านปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลท่านบอกว่าพระที่อยู่ในคลิปเนี่ยอยู่ที่วัดจริงๆแต่ตอนนี้สึกไปแล้ว
ค่ะ
นะครับสึกไปแล้วนักข่าวเลยไปหาเจ้าคณะตำบลนะครับพระครูพิบูลพัฒนพิมล
ค่ะ
ท่านบอกว่าโยมเอาคลิปมาให้ดูแล้วล่ะพอเห็นภาพอาตมาก็ทราบเลยว่าเป็นใครก็สอบถามไปแล้วรักษาการเจ้าอาวาสเขาก็ยอมรับ
อืม
อาตมาก็สั่งให้ลาสิกขาไปแล้ว
ค่ะ
ให้สึกออกไปนั่นแหละ
อื
เพราะว่าหลักฐานมันชัดเจน
ม ค่ะ
มีการถ่ายอะไรเก็บไว้ด้วยนะครับ
โอ้แบบนี้ก็ต้องยอมแล้วค่ะ
ใช่เนี่ยท่านบอกจริงๆเป็นคนเรียบร้อยนะบวชมา2
ค่ะ
พรรษานะครับทางวัดเนี่ยไม่ทราบมาก่อน
อืม
ว่าท่านเนี่ยมีรสนิยม มีพฤติกรรมอะไรแบบนี้นะครับก็เพื่อไม่ให้ศาสนาเสื่อมเสียเดี๋ยวจะเร่งตั้งรักษาการเจ้าอาวาสองค์ใหม่ไปดูแลวัดเพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยได้กราบไหว้อย่างสบายใจ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ นะฮะ
ก็ดีแล้วนะคะที่สึกออกไปสายด่วนสำนักพุทธ1374ถ้ามีพฤติกรรมพระเสียหายแบบนี้ค่ะ
อ๋อ ครับ
โทรไปได้เลยนะคะ
ครับผม
ส่วนภาพลาท้ายข่าวของเราคืนนี้พาไปดูนาทีระทึกค่ะรถบรรทุกเขากำลังบรรทุกสินค้าข้ามสะพานปรากฏว่าจู่ๆสะพานมันพังลงมาเพราะดินถล่ม
อุ้ย ที่ไหนเนี่ย
แล้วดูรถบรรทุกสิคะที่ประเทศจีนเกือบจะตกสะพานนะคะนี่นะคะเพราะว่าฝนตกหนักมากๆดินถล่มค่ะที่มณฑลกุ้ยโจว
หัวไปครึ่งนะ แล้ว
นิดเดียวค่ะ
คนขับอยู่ไหนนะฮะ
โอ้ยนิดเดียวจริงๆนะคะเนี่ย
โอ้ เดี๋ยวลากันด้วยภาพนี้ครับพรุ่งนี้พบกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สะดวกซื้อสนุกช็อปที่ช็อปมันเนีย ช็อปมันเนียชวนคุณมาประหยัดค่าไฟด้วย Amaze Max ไฟสปอตไลท์โซลาร์เซลล์ 1,200 วัตต์ สว่างจ้า สว่างมาก สว่างนาน ด้วยหลอดไฟ LED มากถึง 200 ดวงใหญ่ ค่าไฟเป็นศูนย์ ทนแดด ทนฝนมาพร้อมกับรีโมทควบคุม ติดรอบบ้าน โรงรถ ไร่สวน มุมมืดจุดอันตรายหรือติดแทนหลอดไฟที่ไม่จำเป็น ซื้อครั้งเดียวยังไงก็คุ้ม พร้อมของแถมอีกเพียบ รีบเป็นเจ้าของก่อนสินค้าจะหมดกับ Amaze Max ไฟสปอตไลท์โซลาร์เซลล์ 1,200 วัตต์ คุณผู้ชมคะใครที่ยังไม่ได้โทรนะคะ รีบโทรเข้ามาหาเรานะ เพราะว่าคือแอมว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องมีอ่ะ
ถูกต้อง
เนาะเพราะทุกบ้านนะคะ
อืม
เราก็อยากให้บ้านของเราอ่ะมีไฟส่องสว่างป้องกันในเรื่องของอันตรายต่างๆ
อืม
หรือว่าอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้น
ครับ อืม
เวลาที่เราเดินอยู่รอบบ้านนะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยทำไมถึงจะต้องมีตัวนี้
อืม
เพราะเท่าที่แอบมาทำบ้านมาทุกคน
ครับ <laughs>
คือตอนที่เราไปหาของซื้อเข้าบ้านเนาะ
อืม ครับ
ถ้าหากว่าเราได้กำลังไฟ 1,200 วัตต์แบบนี้อู้ราคาแยกชิ้นแพงมากเลยนะคะ
ครับ โอ้เคยไปเดินตามห้างครับนี่บอกแล้วแค่ชิ้นเดียวเท่านี้เนี่ยแต่พอซื้อรวมกันติดรอบบ้านล่อเข้าไปเกือบหมื่นครับ
อ๋อ ค่ะ อืม ใช่ ถูกต้องนะ
<laughs>
แต่ว่าสำหรับตัวนี้นะคุณผู้ชมค่ะ
เออ
จ่ายราคาเบาๆ แต่ว่าได้ไปถึง 2 เซตใหญ่ยังไม่พอ
ถูกต้อง
ของแถมอีกเพียบเลยเออ
ยังไงก็รีบโทรเข้ามาแล้วกันนะครับข้อดีของตัวนี้ผมชอบในเรื่องของหลอดไฟที่มีขนาดใหญ่ถึง200ดวงนะ
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ๆๆค่ะ
อันนี้ 200ดวงเนี่ยเขาบอกว่าสว่างไกลสว่างนานนะครับแล้วก็ค่าไฟ0
เออ
บาทอันนี้เนี่ยนะครับบอกเลยว่าการันตีได้เลยนะครับรวมถึงแผงไฟของเขานี่นะผมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเมืองไทยเป็นเมืองที่ค่อนข้างร้อน
ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ อื
ถูกไหมค่อนข้างร้อนอันนี้มันก็สามารถที่จะใช้งานกันได้อย่างเต็มระบบเต็มที่เลยอย่างเมื่อกี้นี้ที่เราโชว์ให้ดูว่าตอนพระอาทิตย์ตกดินมันสามารถทำงานได้อย่างออโต้เลยใช่ไหมครับ
มๆๆๆ ค่ะ ค่ะ อา ใช่แล้วค่ะเนี่ยเดี๋ยวจะจำลองให้ดูใหม่นะคุณผู้ชมค่ะขออนุญาตหงายแผงนะอันนี้คือถ้าหากว่าเราต้องการชาร์จไฟในช่วงกลางวันค่ะ
จ้ะ อืม ครับผม
ตัวแผงไฟโซลาร์เซลล์เนี่ยคือจะเป็นตัวที่เอาไว้ใช้รับพลังงานชาร์จไฟจากดวงอาทิตย์นั่นเองเนาะและด้านหน้าดวงไฟของเราเนี่ยนะคะ
อ่า ครับ
เราก็จะเห็นว่าจะมีไฟกระพริบอยู่นั่นคือเป็นการบอกสถานะว่าเขากำลังชาร์จไฟเอาไว้นะคะ
อืม
จากนั้นถ้าหากว่าพอเวลากลางคืนค่ะ
อืม นี่
นี่เลยคว่ำแผงไฟ
โอ้
ไฟก็จะสว่างขึ้นมาขนาดนี้ซึ่งมันสว่างมากนะ
อืม ใช่
1,200 วัตต์เนี่ย
อืม
ถ้าหากว่าคุณผู้ชมไม่เชื่อ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูกันนะคะ
อ่า
ขออนุญาต
ครับผม
มาทดลองให้ดูกันว่าไฟ
200 วัตต์จริงหรือเปล่า
1,200วัตต์หรือไม่ ใช่แล้ว
นี
อันนี้นะ
่ อ่า
เดี๋ยวจะหาจุดให้นี่คุณผู้ชม
ครับ
นี่นะคะ
อ่าตรงนี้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 
เห็นไหม ใช่ นะ ว่าก็คือเขาเนี่ยถ้าหากว่าเราสังเกตเห็นนะคะ เขาจะค่อนข้างมากกว่า 1,200 วัตต์นะ เนื่องจากว่าไฟในสตูดิโอของเราอ่ะค่อนข้างสว่าง
ครับ ครับ ถูกต้องจริงๆมันจำเป็นนะฮะคุณผู้ชมครับผมเชื่อว่าในช่วงของความมืดเนี่ยนะมันเกิดอันตรายได้นะครับไม่ว่าจะเป็นอันตรายจากสัตว์เลี้ยงที่เป็น
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
หลายๆคนที่อาจจะหลุดเข้ามาในบ้านหรือเป็นสัตว์เลื้อยคลานรวมไปถึงพวกมิจฉาชีพพวกโจรเนี่ยนะสำคัญมากๆเลยนะครับ
อืม อืม ใช่ ถูกต้องเลยเราสาธิตการแช่น้ำเอาไว้ให้ดูเลย
อันนี้นะ
ซึ่งเราก็จะเห็นเนาะว่าเขาสามารถที่จะโดนน้ำได้ละอองน้ำได้ฝนตกก็ทนได้ค่ะ
ครับ ครับผม ครับผม มาเปลี่ยนดีกว่านะฮะสร้างความปลอดภัยนะครับแล้วก็อุ่นใจทุกครั้งเวลาเราอยู่นอกบ้านหรือไปต่างประเทศต่างจังหวัดกันนะครับวันนี้ค่าไฟ0
อืม ค่ะ ค่ะ
บาทด้วยนะครับหลายๆคนดูอยู่ซื้อไป
ได้ใช้แน่นอนค่ะ
เอาเงินแม่นะครับเป็นแผงไฟโซลาร์เซลล์ 1,200 วัตต์วันนี้มาเป็นเซตเลยครับซึ่งเซตหนึ่งนะครับคุณจะได้อะไรบ้างมีทั้งหลอดไฟนะครับแล้วก็ตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับรวมไปถึงรีโมทแบบนี้1เซตนะครับซื้อ1แถมอีก1เซตนะฮะและยังไม่พ้อนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ โอ
ดูอะไรอ่ะ
เป็นเขาเรียกว่าไฟฉายแบบ two way ให้อีก 2ชิ้นแบบนี้
ดูบ้าบอย
อืม
นะครับรวมไปถึงแว่นตานะครับเป็น
ใช้ดูกันเรื่อง
UV 400 นะครับ
ฮะอันนี้เราว่ากันตามดวง
ตามดวงนะ
ดาวเสาร์เป็นดาวโทษทุกข์เราก็ชัดเจนไง
ไม่แต่ถ้าสมมติฉันพูดอย่างชัดเจนลองไปดูสนามบินตอนนี้สิ
เงียบเหงาสิท่านผู้ชม
เงียบเหงา
เงียบเหงา
ใช่ไหมฉันถึงบอกว่าสนามบินจากที่เคยคึกคักเธอได้ไปสนามบินบ้างไหมหนู
ใช่ ไม่ได้ไปสนามบินแต่ว่าเพื่อนอ่ะเป็นคนแบบคนต่างชาติอ่ะเวลาที่เขาจะมาไทยอ่ะตอนที่สถานการณ์ตอนแผ่นดินไหวอ่ะ ทางประเทศเขาโทรบอกคุณจะไปไทยเหรออย่างนี้เลยคือเขาก็มีความ
เตือนเลยใช่ไหมเตือนมาไทย
คือณวันนี้คือมันเงียบเหงาจริงๆ
มาเตือนเลยอ่ะ
ครับ
เงียบเงียบ
คือมันคืออย่างนี้ฮะก็ต้องอธิบายว่าโหราศาสตร์เนี่ยนะครับก็อธิบายไว้บางคนบอกอุ้ยผมพูดอิงกับสถานการณ์หรือเปล่าเปล่านะครับไอ้สิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมพูดไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว
อ๋อ
นะฮะ
อันนี้คือสถิติโหราศาสตร์คือสถิติ
คือสติคือหมายความว่ามันสอดคล้อง
แล้วมันจะดีขึ้นเมื่อไหร่
ครับ
ก็ตะกี้พูดแล้วไงฮะ
ก็ต้องให้มันถึงจุดต่ำสุดก่อน
ถึงจุดต่ำสุดครับ
อ่า
เพราะฉะนั้น
แล้วเมื่อไหร่คำว่าจุดต่ำสุด
ไม่ฮะคือเพราะฉะนั้นถ้าเราคุยกันว่า
อย่าใจร้อนใจอย่าใจร้อนใจเย็น
เนี่ยเศรษฐกิจจะดี
เออ
คือฟังนะฮะบางทีเนี่ยเวลาผมทายคิดบอกราศีไหนมีเกณฑ์ได้เงิน
เออ
ราศีไหนมีเกณฑ์โชคดีมีเกณฑ์รับทรัพย์ นั่นหมายความว่าจังหวะแค่ช่วงนั้น แค่ช่วงนั้นนะไม่ได้ว่าคุณจะรวยนะ
ช่วงที่พูดเท่านั้นน่ะเหรอ
อย่างตอนนี้ดาวเสาร์ย้ายมันส่งผลกระทบเอฟเฟกต์กับราศีอะไร
ถูก จริงๆแล้วต้องบอกว่าส่งผลกระทบทุกราศีแต่หนักที่สุดนะฮะ
คือ
คือราศีมีนราศีสิงห์
อ๋อ
ราศีกัน
เพราะอะไร
อย่างนี้ครับต้องบอกตอนนี้เลยนะสิงห์
มีนสิงห์กัน
สิงกัน
กันกุมมีนเนี่ย
อ่ะสรุปกี่ราศี
สี่ครับ
สิง
สิงห์กันกุมมีนฟังนะคะสิงห์กันกุมมีนมันแปลว่าอะไร
กุมมีน คืออย่างนี้ครับต้องอธิบายก่อนนะครับ บางคนจะบอกว่าราศีกุมตอนนี้ดี นะครับผมบอกเลยครับ ดาวราหูนะครับ
อันนี้
ครับ
คืนนี้เอาดาวอะไรก่อน
ไม่ฮะคือดาว
ดาวเสาร์
ก็เดี๋ยวผมพูดรวมแล้วกัน คือดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวโทษทุกข์
อยู่ที่เดียวกันอยู่ที่เดียวกัน อืม
ดาวราหูเนี่ยนะครับเป็นดาวความลุ่มหลงมัวเมา
อืม
สิงห์กับกันไม่ต้องพูดถึงฮะเสาเล็งราหูเล็งดวงแตกแน่นอน
อุ้ยดวงแตกเป็นยังไงอะคำว่าดวงแตกคืออะไร
นะครับ ก็คือใครอยู่ราศีสิงห์ใครอยู่ราศีกันเนี่ยมีโอกาสนะครับที่
เออ
คุณจะไปพูดอะไรผิดพลาดนะคือคุณจะไปทำอะไรผิดนะ
อืม
มีโอกาสที่จะอาจจะต้องไปคุยกันในโรงในศาลหรือว่าอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันถูกโกงถูกอะไรอย่างนี้ไปเลยถูกล้อยอดหลังไปเลย
ระวังคำพูดให้ระวังคำพูด
ถูกต้องครับเนี่ยสิงห์กันเพราะอะไรเสาเล็งราหูเล็งนะครับ
เออ อ๋อ
และอีกข้อหนึ่ง
อย่าน้อย
กุมกับมีนนะครับราหูทับเสาทับ คนราศีมีนบางคนบอกจะดียังไงก็ไม่รู้
กูโกรธ
แต่ก็อยู่ดีๆก็ซึมเศร้าอยู่ดีก็เสียใจจะมีเรื่องเสียใจบางทีต้องไปกินยาที่มีเซโรโทนินเลยประเภท serotonin booster เลยอย่างนี้ไปเลยนะฮะ
มันเป็นภาวะของดวงดาวที่ทำให้นอยถูกไหม
กินยาซึมเศร้า ถูกต้องครับ
อ่า
แล้วคนที่อยู่ราศีกุมบางคนบอกดี ในดีมีเสียในเสียมีดีนะครับราหูทับเนี่ย ราศีคุณอย่าคิดว่ามันดีนะเพราะงั้นการทายว่าดีเนี่ยผมว่ามันไม่ถูกต้อง
อืม
ราหูทับไม่ใช่ว่าดีนะฮะดีส่วนหนึ่งแต่ที่ไม่ดีคือคุณจะมีเกณฑ์ถูกหลอกถูกลวง
อ
ไว้
ื
ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักเรื่องการลงทุนเพราะราหูมันลุ่มหลงมัวเมาอ่ะ
มอย่าเชื่อคนง่ายอย่าหูเบา อืม
อ๋อ
หรือไม่คุณก็ไปลุ่มหลงมัวเมาบางคนอาจจะรักครอบครัวดีๆกลับไป
เพราะอีนี้ใช่อีผู้หญิงที่เป็นนอย
ไปมีชู้
คบกิ๊กไปมีเมียน้อยอะไรเงี้ยไปเลยอย่างนี้นะฮะ
เออใช่
หวาย
เหรอ
อย่างนี้นะฮะ
เป็นไหมเป็นไหม
เป็นหมดอ่ะ
บอกผิดอย่าเพิ่งให้นอยแล้วมันมีวิธีแก้ไหมอ่ะในเวลาภาวะที่ใจมันเศร้าด้วยดวงดาวมันมีวิธีแก้ไขบ้างไหมล่ะจ๊ะ
ครับ อ่ะ อย่างนี้ครับจริงๆต้องบอกจริงๆจริงๆแล้วตามหลักนะฮะผมเองไม่อยากให้ไปทำอะไรแบบนอกเหนือที่แบบไปทำพิธีอะไรอะไร
อืม
ไม่ต้อง
กันอย่างเงี้ย
ที่มันเสียเงิน
พิธี
อันนี้โดนหลอก
เสียทองไม่ต้อง อ่า
นะแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยนะครับหนึ่งเลยคือคุณเนี่ยคุณมีทาน คือคุณให้ทาน
อืม
นะให้ทานกับคนพิการให้ทานกับพระ
หมาแมว
ตามกำลังที่เรามีนะไม่ต้องมากมายอืม
หมาแมว หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับอย่างนี้นะฮะเสร็จแล้วคุณก็อาจจะอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรส่วนบุญส่วนกุศลไป
อืมอืม
อันนี้คือมีทานแล้วคุณพยายามรักษาศีลให้ได้5ข้อพยายามนะฮะเพราะจริงๆมันยากเหมือนกันนะคือการจะรักษาให้ครบทั้ง5ข้อยากนะใช่ไหมครับถูก
อืมอืม ครับ อืม จริง
ยากสุด
ไหมเพราะงั้นก็เขาเรียกว่า ในทางศาสนาเรียกว่าเจตนางดเว้น
ๆอืม
การล่วงศีลห้าก็คือเราเนี่ย สมมุติเราเห็นเฮ้ยของคนนี้อยากได้ว่ะเฮ้ยไม่เอาเนี่ยคือเจตนางดเว้นเนี่ยเป็นศีลเนี่ยคือได้บุญ
อ่า
อืมรู้ตัวตน
แล้วครับทานศีลสมาธิคือเราเองเนี่ยพยายามรู้เท่าทันความคิดตัวเอง
อืม
ขณะนี้โลภขณะนี้โกรธเฮ้ยก็รู้
ก็คือภาวนาฝึกแหละ
อย่างนี้ครับก็คือทานศีลภาวนาอย่างนี้นะครับ
ภาวนาอ่า
โอเคเราไปต่อ
อันนี้ง่ายไม่เสียเงิน
ราหู
ราหูยังไงจ้าราหู
ราหู ราหูเมื่อกี้เราพูดถึงดาวเสาร์ไปแล้วถูกต้องไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ราศีสิงห์เนี่ยที่บอกราตอนแรกราศีสิงห์กับราศีอะไรนะที่ดาวเสาร์
สิงกัน
ออก
ราศีสิงห์
มีน
สิงกัน
ราศีกันราศีกุมราศีมีน
ราศีกุม
อ่ะตอนแรกสิงห์กับกุมเขาบอกว่าตอนแรกดาวเสาร์ทับอยู่2
ครับผม ครับ
ปีครึ่งแล้วย้ายออกไปอีกคุณอย่ามั่นใจนะคะเพราะเดี๋ยวสิงหามันจะกลับมาอีกถึงสิ้นปี
อือหือ
ใช่ครับ
มันคือมันน่ากลัวคือมันไปไปมามาเข้าใจปะ
มาไปมา
ก็คือว่ามันเดินหน้ามันถอยหลังเดินหน้าถอยหลังเนี่ยพักกมลอย่างเงี้ย
อืม